เรียนท่านคณะกรรมการทุกท่านค่ะ ดิฉันนางสาว Rattanaporn Plangpleng อายุ 31 ปี ปัจจุบันดำรงตำแหน่งครู โรงเรียนวัดนิยมยาตรา จังหวัดสมุทรปราการ จบการศึกษาระดับปริญญาตรี คณะคหกรรมศาสตร์ หลักสูตรการศึกษาปฐมวัย มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรี เกียรตินิยมอันดับหนึ่ง เข้ารับราชการตำแหน่งครูผู้ช่วยเมื่อวันที่ 11 ธันวาคม พุทธศักราช 2561 ที่โรงเรียนวัดนิยมยาตรา จังหวัดสมุทรปราการค่ะ ซึ่งปัจจุบันได้รับมอบหมายจากท่านผู้อำนวยการ ท่านดร.กนกวรรณ โกนาคม ผู้อำนวยการโรงเรียนวัดนิยมยาตรา ให้ปฏิบัติหน้าที่ครูประจำชั้น นักเรียนอนุบาล 3 โรงเรียนวัดนิยมยาตรา สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสมุทรปราการเขต 2 เป็นโรงเรียนขยายโอกาสขนาดกลาง ทำการเปิดการเรียนการสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาลปีที่ 2 ถึงระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 มีนักเรียนทั้งหมด 436 คน ข้าราชการครู บุคลากรทางการศึกษา 28 คน มีท่านผู้อำนวยการ ท่านดร.กนกวรรณ โกนาคม และท่านรองผู้อำนวยการ ท่านอนุวัฒน์ มูลอุบล โรงเรียนวัดนิยมยาตราตั้งอยู่เลขที่ 99 หมู่ที่ 3 ตำบลคลองนิยมยาตรา อำเภอบางบ่อ จังหวัดสมุทรปราการค่ะ แรงบันดาลใจและสภาพปัญหาจากการจัดการเรียนการสอนนักเรียนระดับอนุบาลปีที่ 3 จากการสังเกตและการประเมินพัฒนาการทางด้านสติปัญญา ตามมาตรฐานและตัวบ่งชี้หลักสูตรการศึกษาปฐมวัย พุทธศักราช 2560 พบว่านักเรียนระดับชั้นอนุบาลปีที่ 3 ยังมีผลการประเมินพัฒนาการน้อยกว่าทางด้านอื่นๆ มาก ซึ่งพัฒนาการทางด้านสติปัญญา มีความสำคัญอย่างมากสำหรับเด็กปฐมวัยค่ะ เด็กปฐมวัยถือเป็นวัยทองแห่งการเรียนรู้ เพราะเป็นช่วงเวลาที่สมองพัฒนาได้ดีที่สุด ซึ่งจะส่งผลต่อสติปัญญา บุคลิกภาพ และความฉลาดทางอารมณ์ การพัฒนาเด็กในช่วงนี้ จึงมีความจำเป็นและมีความสำคัญในการสร้างพื้นฐานและทักษะต่างๆ เพื่อสร้างให้เกิดความสามารถในระดับที่สูงขึ้นค่ะ ดังนั้นดิฉันจึงอยากจะแก้ไขปัญหาและส่งเสริมพัฒนาการทางด้านสติปัญญา โดยเฉพาะความสามารถในด้านการคิด การแก้ปัญหาของเด็กปฐมวัย ระดับชั้นอนุบาลปีที่ 3 โรงเรียนวัดนิยมยาตรา การคิดของเด็กเป็นการคิดที่ผ่านกระบวนการ ผ่านโครงสร้างของสมอง ที่มีผลเกิดจากการใช้ชีวิตประจำวันของเด็กๆ ทุกวัน จากการสังเกตพบว่าการเรียนรู้จากการที่เด็กๆ ลงมือทำ เป็นการใช้ประสาทสัมผัสทั้ง 5 ไม่ว่าจะเป็น ตาดู หูฟัง จมูกดมกลิ่น ลิ้นชิมรส และผิวสัมผัสค่ะ โดยเด็กๆ จะใช้ประสาทสัมผัสทั้ง 5 ในการเรียนรู้เพื่อให้เกิดประสบการณ์และการเรียนรู้ใหม่ๆ ค่ะ ดิฉันได้ทำการศึกษาหลักสูตรการศึกษาปฐมวัย พุทธศักราช 2560 และหลักสูตรสถานศึกษาระดับปฐมวัย ของโรงเรียนวัดนิยมยาตรา เพื่อออกแบบกิจกรรมการเรียนรู้ให้มีความเหมาะสม ตรงตามมาตรฐานและตัวบ่งชี้ของหลักสูตร รวมทั้งออกแบบกิจกรรมให้สอดคล้องกับบริบทของสถานศึกษา ซึ่งดิฉันได้จัดกิจกรรมการเรียนรู้หน่วยวิทยาศาสตร์แสนสนุก เรื่องการทดลองเรือขนสมบัติ โดยใช้กระบวนการจัดการเรียนการสอนในรูปแบบ Active Learning ที่นำความรู้เดิมมาเชื่อมโยงองค์ความรู้ใหม่ จัดสถานการณ์ให้เด็กๆ มีการแก้ปัญหา โดยใช้กระบวนการคิดของเด็กๆเอง ได้แสดงความคิดเห็นของตนเอง ตั้งสมมติฐาน เสาะหาความรู้ในสภาพแวดล้อมที่เอื้อต่อการเรียนรู้ของเด็กๆค่ะ ในการจัดกิจกรรม เด็กๆ ได้เรียนรู้ของเรื่องการจมการลอย โดยครูจัดกิจกรรม โดยนำวัสดุต่างๆ มาทดลองการจมการลอยค่ะ ได้แก่ ดินน้ำมัน ใบไม้ ยางลบ หิน โฟม และเหล็กค่ะ หลังจากนั้นเมื่อทดลองการจมการลอยเสร็จแล้ว ตั้งคำถามกระตุ้นความรู้ของเด็กๆค่ะ โดยใช้คำถามว่าเรือเหล็กลำใหญ่ เพราะเหตุใดจึงลอยน้ำได้ ซึ่งเด็กๆค่ะได้คาดคะเนคำตอบตั้งสมมติฐานจากการจัดกิจกรรม จากนั้นเด็กๆได้ออกแบบเรือของตนเองค่ะ โดยคุณครูสร้างสถานการณ์ให้เด็กๆสร้างเรือของตนเองค่ะ โดยกิจกรรมนี้เป็นกิจกรรมกลุ่มนะคะ มีเงื่อนไขว่าเรือแต่ละลำจะต้องขนสมบัติให้ได้มากที่สุด สมมุติสมบัตินั้นคือลูกแก้วค่ะ ซึ่งในระหว่างสร้างเรือนะคะ เด็กๆสามารถนำเรือของกลุ่มตนเองเนี่ยมาทดลองลอยได้ค่ะ ได้กลุ่มละ 1 ครั้งเท่านั้นค่ะ จากนั้นนำเรือของตนเองไปแก้ไขค่ะ เมื่อเสร็จแล้วครบตรงตามเวลาแล้ว ให้แต่ละกลุ่มนำเรือของตนเองค่ะ มาลอยน้ำและบรรจุสมบัติให้ลงเรือให้ได้มากที่สุดค่ะ เด็กๆนะคะ ได้ใช้ประสาทสัมผัสทั้ง 5 จากการเรียนรู้ค่ะ ได้เรียนรู้การแก้ปัญหาด้วยตนเอง การรับฟังความคิดเห็นของเพื่อนๆในกลุ่มค่ะ และครูนะคะได้เปิดโอกาสให้เด็กๆเนี่ยมีส่วนร่วมในการเรียนรู้ มีการสร้างปฏิสัมพันธ์ที่ดีระหว่างเพื่อนและครูค่ะ มีความรับผิดชอบและมีวินัยร่วมกันค่ะ โดยมีครูเป็นผู้ดูแลและอำนวยความสะดวกให้กับเด็กๆค่ะ ได้เรียนรู้และปฏิบัติกิจกรรมด้วยตัวของตัวเอง ซึ่งเด็กๆนะคะจะได้ประสบการณ์และองค์ความรู้ใหม่ๆค่ะ เพื่อนำไปต่อยอดเป็นรากฐานในการคิดและการดำรงชีวิตในอนาคตค่ะ สุดท้ายนะคะ ดิฉันขอขอบคุณคณะกรรมการประเมินทุกท่านเลยค่ะ ที่ได้สละเวลามาประเมินการจัดประสบการณ์การเรียนรู้ในครั้งนี้ ดิฉันหวังว่าการนำเสนอแรงบันดาลใจในครั้งนี้ จะเป็นประโยชน์ต่อท่านคณะกรรมการทุกท่านค่ะ ขอบคุณค่ะ